เดี๋ยวนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาทดสอบเปรียบเทียบระหว่างไมค์รุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับนั่นคือ Saramonic Blink100 Set B2 นะครับกับ Saramonic Blink500 B2 เสียงจะต่างกันขนาดไหนนะครับไปรับชมกันครับโอเคครับเพื่อนๆและเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นะตอนนี้นะครับนั่นก็คือเสียงจากไมค์ Saramonic Blink100 Set B2 นั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อนๆและเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ณตอนนี้นะครับนั่นก็คือเสียงจากไมค์ Saramonic Blink500 Pro B2 นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาเปรียบเทียบแล้วก็ทดสอบนะครับระหว่าง Blink500 Pro B2 นะครับกับตัว Blink100 Set B2 นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วราคาเปิดตัวของตัว Blink500 B2 นะครับเขาเปิดตัวมาที่ 9,900 นะครับแต่ตอนนี้ก็ลดราคาลงมาแล้วนะครับแต่จริงๆอ่ะมันก็ต่างกันอยู่นะครับเพราะราคาเปิดตัวมันเกือบหมื่นเลยแต่ตัวนี้ 5,250 บาทนะครับแต่ด้วยฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับราคาที่สูงกว่าฟังก์ชันการใช้งานมันก็จะดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้เขาผลิตมาเพื่อใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังทำคอนเทนต์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาพูดกันถึงสเปคของ 2 ตัวนี้กันก่อนนะครับตัว Blink100 นะครับเขาเคลมมาว่าเขาส่งสัญญาณได้ไกล 50 เมตรนะครับแต่ตัว Blink500 นะครับเขาเคลมมาว่าส่งสัญญาณได้ไกลถึง 100 เมตรนะครับแล้วตัวนี้เป็นการรับสัญญาณคลื่นแบบ 2.4 GHz เหมือนกันนะครับเป็นไมค์ที่รับเสียงแบบ Omnidirectional เหมือนกันนะครับเป็นรับเสียงแบบรอบทิศทางนั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตัวพี่ของเขา Blink500 Pro นะครับเขามีตัวกล่องชาร์จมาให้นะครับซึ่งอันเนี้ยสะดวกสบายต่อการที่เราย้าย location เราไปถ่ายสถานที่อื่นนะครับโดยที่เราใช้งานเสร็จแล้วก็เสียบชาร์จในกล่องได้เลยนะครับเพื่อนนี้แล้วก็ตัวไมค์นะครับเวลาเราชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับเราสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 8 ชั่วโมงแต่ตัว Blink100 สูงสุดได้ถึง 10 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัว Blink500 Pro B2 นะครับเขามีจอ OLED แสดงสถานะต่างๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาสามารถปรับโหมดเป็น mono หรือว่าสเตอริโอได้นะครับแต่ตัว Blink100 นะครับไม่สามารถปรับอะไรได้เลยสามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับซึ่ง2ตัวนี้ฟังก์ชันการใช้งานก็ต่างกันอยู่นะครับเพื่อนๆและฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับของตัว Blink500 Pro B2 นะครับที่เราส่งนะครับเขาสามารถเสียบไมค์ลาวาเลียได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่ตัวรับนะครับเขามีช่องเสียบหูฟังไว้มอนิเตอร์เสียงอีกนะครับแต่ส่วนตัว Blink100 นะครับไม่มีช่องเสียบหูฟังนะครับแล้วก็ไม่มีช่องเสียบเราเลียนะครับเป็นไมค์แบบว่า built-in pure ๆเลยเวลาเราใช้นะครับก็เหน็บไว้ที่เสื้อได้เลยใช้งานง่ายใช้งานง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่แล้วก็ไม่มีจอครับมีแค่จอบอกสถานะนะครับแต่ตัว Blink100 นะครับเขามีโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับเพื่อนๆเวลาเราไปถ่ายแบบนอกสถานที่ที่เสียงรบกวนเยอะๆนะครับสามารถเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนได้นะครับแต่ตัว Blink500 Pro B2 นะครับไม่มีโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับแล้วก็ไมค์2ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ที่สามารถใช้งานกับกล้องแล้วก็สมาร์ทโฟนได้นะครับเราจะไป test ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเสียงของ2ตัวนี้โทนเสียงจะเป็นแบบไหนนะครับใครจะเสียงแหลมใครจะเสียงทุ้มแล้วก็ระยะสัญญาณเป็นแบบไหนนะครับผมจะลอง test แบบว่า หันหน้าหันหลังเดินในระยะที่เท่ากันนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเสียงของ2ตัวนี้ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ไปรับชมกันครับ โอเคครับเพื่อนๆและเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นะตอนนี้นะครับนั่นก็คือเสียงจากไมค์ Saramonic Blink100 Set B2 นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้อยู่ท่ามกลางด้านหลังคือถนนลาดพร้าวนะครับ รถวิ่งผ่านตลอดนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวผมจะมา test ระยะให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าตัวนี้ระยะเขาจะได้ประมาณไหนนะครับ เพราะว่าเขาเคลมมาว่าไกลถึง 50 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินถอยหลังนะครับ แล้วก็จะลองหันหลังให้เพื่อนๆดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 โอเค ระยะก็มาไกลมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆว่าตอนนี้ผมได้ใส่ตัววินมัฟไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ท่ามกลางเสียงลมเยอะมากๆนะครับ ผมก็เลยใส่ตัวกันเสียงลมเข้าไปนะครับ เพื่อให้เสียงเรามีน้ำหนักมากขึ้นนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดเป็นโหมดปกติอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนได้นะครับเพื่อนๆ โดยที่นี่มา สดๆเลย โดยที่เรากดนะครับ บวกกับลบข้างๆพร้อมกันหนึ่งทีตึ้งพอกดเสร็จแล้วนะครับ ตัวแถบไฟสถานะก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนๆ แล้วเราจะมา test ไมค์นะครับว่าเปิดกับไม่เปิดต่างกันแบบไหนนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4ท่ามกลางเสียงรบกวนด้านหลังเยอะมากเลยนะครับ test ไมค์ครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเคครับเพื่อนๆ และเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ณตอนนี้นะครับนั่นก็คือเสียงจากไมค์ Saramonic Blink 500 Pro B2 นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็พยายามปรับ gain ไมค์ให้มันเท่ากันนะครับ เพื่อเราจะมาทดสอบเสียงนะครับว่าไมค์2ตัวนี้เขาต่างกันขนาดไหนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมา test ไมค์แล้วก็ test ระยะให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาเคลมมาว่าไกลถึง 100 เมตร โอ้โห มาเลย 1 2 3 4 5 8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 34 35 36 37 8 39 10 41 42 43 44 45 โอเค ระยะที่เรา test กับตัวแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆ เราจะมาทดสอบกันนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆ แล้วก็ไม่มีใครพูดไกลขนาดนี้หรอกครับ แต่เราจะมาทดสอบนะครับว่า 2 ตัวนี้ระยะการส่งสัญญาณเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ตัวไหนส่งสัญญาณได้ดีกว่ากันเวลาเราหันหลังพูด ทดสอบไมค์นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมทดสอบก็คือตัวนี้เราใช้ไมค์เพียวๆเลย เพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถเสียบไมค์ลาวาเลีย 3.5 ได้นะครับ แต่ตัว Blink100 B2 ไม่สามารถเสียบได้นะครับ ผมก็จะมา test ให้ดูสดๆเลยนะครับ ว่าเสียงของ 2 ตัวนี้ต่างกันขนาดไหนนะครับ ทดสอบไมค์นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนกับเสียงของไมค์2ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ราคาแพงเขาก็จะฟังก์ชันเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับ ว่าถ้าเราเป็นสาย content creator ที่แบบมือโปรแล้วนะครับ ก็คงต้องเบนไปฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับที่อยากหาไมค์ wireless ขนาดเล็กพกพาสะดวกใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงมากครับเสียงคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ก็ต้องเป็นตัว Blink100 Set B2 นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจอยากได้นะครับ หรือว่าจะทักมาสอบถามได้นะครับ เพราะว่าแอดมินเราตอบไวแล้วก็น่ารักมากนะครับ สามารถแอดมาสอบถามได้ที่ร้านของเราได้เลยนะครับ เทพแกดเจิตของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับปีเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมารีวิว gadget อะไร จะมาทดสอบอะไรฝากเพื่อนๆคอยติดตามมาด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ